สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่นะคะ เช้านี้แม่มาทำธุระนะคะ แม่มาขอกล้าไม้นะคะ มาที่เอ่ออำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ มาที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะคะ จังหวัดจันทบุรี แม่อยากปลูกต้น มะฮอกกานีอะค่ะ ทุกคนก็เลย จะมาขอ ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ค่ะ เขาแจกฟรีนะคะ ทุกคน นี่เขาแจกฟรี นี่พ่อน้องไอด้า นี่รถจอดอยู่นี่ค่ะ เราจะมาทุก พันก้าไม้มะฮอกกานี นี่เขากำลังเอา รับ ต้นไม้กันทุกคนดู โอ้สถานที่เขาแม่ไม่เคยมาเลยนะคะเนี่ยครั้งแรกนะคะเนี่ยโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นคนจันทบุรีนะคะ แต่ไม่เคยมาเลยทุกคนดูนี่ เยอะเลย นี่ มาขอกันหลายคนเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ปลูกไม้ป่าค่ะทุกคน ปลูกไว้ตามแนวแดนนะคะ ที่บ้านแม่ปลูกสวนยางแม่ก็จะเอาไปปลูกตามแนวแดนนะคะ ทุกคน แต่แม่จะเอาเป็นมะฮอกกานีค่ะ นี่ กล้าไม้เขาค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูนะคะ นี่เยอะเลย นี่ วันนี้แม่จะมาเอามะฮอกกานีนะคะสี่ร้อยต้นนะคะรถน่าจะทุกได้แค่สี่ร้อย ธรรมชาติไหมคะทุกคนดูสิ นี่บรรยากาศ รอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดจันทบุรีนะคะอำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี อันนี้ย่าน้องไอด้าค่ะ มาด้วยกัน นี่รดน้ำ แผนกรดน้ำ อันนี้ต้นมะค่าโมงนะคะ ต้นมะค่า นี่ค่ะทุกคน อันนี้ต้นกระถินเทพานะคะ กระถินเทพา สวยมากเลยนะคะทุกคน นี่นี่นี่ ดูต้นสนประดิษฐ์ สนประดิพันธ์อะไรเนี่ย ชื่อ อันนี้ ต้นทองอุไรค่ะ เนี่ยทุกคน อันนั้นขี้เหล็ก นี่ที่พี่เขากำลังรดน้ำอยู่ต้นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กบ้าน นี่ทุกคนต้นมะฮอกกานีค่ะ เอาขึ้นรถ นี่ค่ะทุกคนต้นไม้ใหญ่มากเลย วันนี้แม่ก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนที่แม่ลงกล้าปลูกที่ไร่แล้วเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะทุกคนฝากกดติดตามช่องน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องไอด้าด้วยนะคะ น้องไอด้าเขาตั้งใจทำ YouTube มากเลยค่ะ กดติดตามน้องเยอะๆนะคะ นี่ค่ะวิวสวยๆก่อนปิดคลิปค่ะทุกคน